พอแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นนี่ครับ โบสถ์กลางทะเลนะ แล้วก็เจดีย์กลางทะเล นี่ นี่คือภูเขาที่ชลบุรีนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะท่านผู้ชม ลิฟต์ลงเร็วมาก นี่ผีเสื้อสมุทร ดู ยักษ์ยักษ์ผีเสื้อสมุทรนี่ นั่นสุดสาคร ยักษ์น้ำท่วมยักษ์เห็นไหมเห็นไหม อืม น้ำท่วมยักษ์ มีตัวละคร ดังๆในละครนี่ครบเลยนะครับ มานิมกรก็มี ผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณี ครับท่านฤาษีก็มีครับ นี่ นี่ก็คือแม่ของมา สุดสาคร ข้างบนนี้เป็นสกายวอล์กนะท่านผู้ชมนะ มีท่านฤาษีด้วย ตอนนี้เป็นทางเดินไป ลมเย็นมากเลย
หนูอยากลงไปทำให้น้ำสะอาด
เลอ
น้ำมันเน่า
น้ำมันเน่าเหรอ หนูจะทำยังไงให้มันสะอาด ฮะ มันจะไปฉี่ใส่น้ำให้มันสะอาดเหรอ ใช่ไหม
ทำน้ำสะอาด
อ๋อหนูจะลงไปน้ำไม่สะอาด น้ำมันเน่า
ทำยังไง
โอ้ความคิดดีมากเลยนะเนี่ย หนูจะลงไปทำให้น้ำสะอาด
น้ำเป็นยังไง
น้ำ น้ำมันลงทำไม
มีคนรู้ไหมครับว่า เจดีย์ที่อยู่กลางน้ำของวัดหงษ์ทองนั้นชื่ออะไรครับ
ป้าจับหนาไป
คนส่วนใหญ่จะมาเที่ยวเฉยๆนะครับ
ป้าจับหนาไป
<coughs> ปิ้งปิ้ง <laughs> นี่ครับชื่อมหาเจดีย์ วัดหงษ์ทองนะ
ครับปิ่น
จะซูมให้ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่เลยชื่อเต็มๆเลยนะ พระธาตุคงคามมหาเจดีย์ปรีชาประภากรนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อ่านท้ายๆนะ มองไม่ค่อยเห็นท่านผู้ชม เนี่ยชื่อจริงๆของเจดีย์กลางน้ำของวัดหงษ์ทองนะ ตอนนี้เราก็ ไปบูชาธูปเทียนดอกไม้เตรียมไหว้พระนะท่านผู้ชมนะ
ไปเอง
ไปล้างมือมา
ก็ เอา
ยังไม่เข้าเอง
เอ้ย เฮ้ยดูก่อน น้องขี่ไหม
ไหว้ไหว้ ไหว้พระก่อนมาไหว้พระก่อนเร็วๆนะเนี่ย มีพระพุทธรูป เยอะมากครับท่านผู้ชม เนี่ยข้างในนะ เขียน อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งพอไม่วิ่งไม่วิ่ง
เขามาเดิน เขามาเดิน